ครับมื้อนี้ครับมื้อออกพรรษานะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง โคมไฟครับมื้อออกพรรษานะครับสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็ เฮ็ดโคมมาปล่อยนะครับมื้อนี้เป็นโคมเฮ็ดเอง
ตึงให้จุดเจ้าเจ้า
นะครับอันนี้ เฮ็ดสิบสองแผ่นกระดาษแก้วนะครับ มื้อนี้มื้อออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นย้อนรอยอดีตนะครับ ประเพณีอีสานนะครับปัจจุบันก็เริ่มค่อยๆหายไป นะครับโดยเฉพาะโคมใหญ่ๆแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็มีแต่โคมน้อยนะครับ โคมน้อยบางละ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับใหญ่ขนาดนี้ก็ ก็บ่ค่อยเห็นนะครับบางหมู่บ้านเมื่อก่อนสมัยก่อนเพิ่นก็แข่งนะครับปัจจุบันนี้ก็หาเบิ่งได้ยากนะครับเนาะ เป็นน้ำฟืนน้ำไฟเนี่ยหลายอย่างหลายประเด็นนะครับอ่ะตอนนี้ก็ จัดแจงจูดใส่แล้ว นะครับมาเบิ่งกันนะครับบั้งแรกนะครับมีหาบั้งครับ มีหาบั้ง มาเบิ่งน้องกันครับมื่อนี้ อ่า ให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับถ้ามากก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ นะครับปีหนึ่งเดียว นะครับอ้าวตึงเต็มที่แล้ว ก็จะปล่อยให้พี่น้องเบิ้งนะครับ โอ้จอมงามเนาะ บางนี่จอมงามยาวอาดลาด ไว้ จอมงามยาวอาดลาด บางใหญ่อยู่ครับสิบสองแผ่น แต่ว่ามื้อนี้ก็มีใหญ่อีกยี่สิบสี่แผ่น นะครับปีที่แล้วนี่หลายแผ่นก็นี่ครับ บางบางปีเกือบร้อยแผ่นนะครับแต่ว่าปีนี้ก็เวลามันหน่อยก็เลยเฮ็ดได้บ่ละบ่หลายบ่หลายแผ่น นะครับอ่าอันนี้บางแรกแห้งมัน สมัยก่อนมีการแข่งเขาห่วงนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ บ่มีแล้วนะครับหลายประเด็นอยู่ นะครับเกี่ยวกับนั่นเอาเป็นไดตึงบ่ตึงมือบ่ อ่าคือบ่มาเนี่ย ใส่เป็นใส่เทียนนะครับเด้อแล้วก็ราดด้วยน้ำมันกาบอ่าพุ่งจวดจัดไปแล้วโอ้ ของจริงของจริงอ่าบางแรกแหกมันมันก็คืออืดแท้ เฮ้ยิ้มเข่าเถอะ
พวกแจกก็เด้อ
เฮ้กระโปงแตกก้อนเต เอาคืออืดแท้ ใส่แก้นโพดบ่ มุมบ่เนี่ยมุมบ่เนี่ย
กระโปกแจกก็เด้อ
เอาลงแล้วลงแล้วเอามาเคลียร์ใส่ไหมบ่เนี่ย เอา โอ้ยังครับ บางแรก โอ้
ไม่ไม่เคลียร์ใส่เลย
ไม่มาเคลียร์ใส่
เคลียร์ใส่เลยเหรอ
ใส่สูตรเคลียร์ใส่พะนะบ่เนี่ย ใส่มันแน่นเกินไปมั้งเออ ใส่มันแน่นเกินไป เออ เอาเป็นไดใส่มันยะแล้วมันสิขึ้นบ่บัดเนี่ย เอา อ่าเป็นได เป็นจะขึ้นบ่ แผนกเคลียร์ใส่ครับใส่แน่นเกินไปบ่ เอาเป็นได เอาบัดนี้เป็นตะขึ้นบ่ตึงมือไปหมุนหมุนเบิ้งเอาไปแล้วครับบัดนี้ ขึ้นแท้แล้วบัดนี้เอา บ้างแรกครับไปแล้วครับ ทางเทิงกับแขนใส่กับโพกหน่อยอ้าบัดนี้ขึ้นติดล้มแล้วครับพี่น้องครับดัวนะครับบ้างแรกไปแล้วนะครับ สิบสองแผ่นนะครับขึ้นไปนะครับย่างทุลักทุเลแต่ว่าก็ขึ้นแล้วน่าจะมุมบ้านอยู่ครับ ตอนนี้ล้มวาวมาแล้วล้มเหนือร่องปีนี้โชคดีครับล้มมาแห้งครับ คงจะบ่มีปัญหาเรื่องของการใหม่ ตกลงน้ำเฮี้ยนนะครับเพราะว่าอากาศ นะครับล้มแห้งครับปีนี้นะครับไปแล้วครับไปแล้วครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ อ่านี่บางแรกนะให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะเป็นการย้อนรอยดีนะครับเนาะ นะครับก็จะมีตีกรอกน้ำก้นนะครับส่งน้ำพร้อมครับบางแรกครับไปแล้วครับ อ่าโอเคนะครับเนาะบางแรกนะครับต่อไปเบิ้งบางที่สองครับ อันนี้ใส่บักไงพะนั่นเนี่ย ใส่บักไงครับอันนี้เอามาหั่นเป็นติดแนวตั้งอันนี้แนวขวาง นะครับ อ่าลาย ลายสีแดงสลับน้ำเงิน นะครับบั้งที่สอง นะครับสิบสองแผ่นเท่ากัน นะครับแต่ว่าติดคนละลาย <laughs> ตื้นเบิด เอา บั้งแรกไปแล้วครับ
เดี๋ยวเทน้ำมันน้ำมันเทน้ำมัน
เห็นไหมครับอ่าอยู่พุ่นยังเห็นแสงไฟอยู่
มันเอาไหมอ่ะแมว
เดี๋ยวมันใช่ไหม
ขึ้นเทบักเงาเงามาแล้ว
อืมอืม อ่า เบิ้งบั้งสองเป็นตะคือบ่ ใส่มันแน่นโพดบ่บ่เนี่ย อืม บั้งสองครับบั้งสอง บั้งสองบั้งสองสอง กับโคมไฟโคมไฟวันออกพรรษานะครับ อืม
เอาออกจากกองไฟเลยยักไปพูดเลย
อืม อืม ต่อไปตามด้วยบั้งสองครับบั้งบั้งสามนี่ต่อเนื่องกันมาครับบั้งนี่ ยี่สิบสี่แผ่นนะครับ ระวังระวัง นะครับเอา ต่อเนื่องกันไป นะครับ อ่าบั้งนี่ยี่สิบสี่ บั้งที่สองใส่แน่นเกินไป
มันอยู่ไฟเราก็ใส่ใส่บักนุน ใส่ใส่นี่มันหนัก
ใส่เอานุ่นยัดใส่เตะ
บ่บักนุนมาห่อผ้าแล้วก็
อ๋ออ๋อ
เทน้ำมันใส่เลยเนี่ย
อ๋อ
มันค่อยขึ้นแล้วนี่มันบ่ขึ้นเลย
อันนี้บ่ขึ้นมันอืดเตะ เอา
บังสุดท้ายเอาไหมบ้านอ่ะ
บังสุดท้ายเอาไหมบังใหญ่ๆ ดีสองบังแก้มือไหม นี่ใหญ่ครับเบิ่งเปียงครับพี่น้องครับใหญ่ซ้ำใดครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับนั่นสิบสองอันนี้ยี่สิบสี่ครับ ซ้ายมือยี่สิบสี่แผ่นขวามือ สิบสอง อันนี้จะขึ้นก้อนกัน นะครับโอ้ยังสวยงาม เอาไปแล้วครับไปแล้วครับบังสองครับไปแล้วเอาตีกลองตีกลอง เออ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อ่าไปแล้วครับ ไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ อ่า อ่าต่อไปครับ บั้งที่สาม ยี่สิบสี่แผ่น ยี่สิบสี่แผ่นนะครับยี่สิบสี่แผ่น อ่า ก็จะมีการจุดประทัดนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับก็จะจุดเฉพาะมือออกพรรษาเท่านั้นนะครับมืออื่นต่อไปก็เพิ่นจะบ่จุดแล้ว ถ้าจุดก็ถือว่าบ่แม่นแล้วนะครับก็จะมีการ อ่าว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับ อ่ะเป็นได คือบ่ อ่าอ่าโยกโยกบ่ ไปบ่เป็นตะไปบ่ อ่า ตะไปบ่เป็นตะไปบ่ อ่าอ้าวขึ้นไปครับ อ่าบั้งที่สาม อ๋อขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีนะครับ ไปแล้วครับยี่สิบสี่แผ่นครับยี่สิบสี่แผ่น อ่ายี่สิบสี่แผ่นครับ
ใส่น้ำมันใส่ใส่มัน
ครับ
ใส่อะไรลูกไฟมันเนี่ย
อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับ ขึ้นดวงดีครับ
เดี๋ยวมันจะเปียก
อืม
ผมเนี่ยมันจะเปียกกัน
อ่า
ไฟผม
ไปแล้วครับอันนี้ยี่สิบสี่ครับ ก็ค่อนข้างขึ้นดี เออเออ อ่าครับเป็นบ้างครับ ต่อไปบั้งที่สี่ อันนี้ก็ใหญ่กันครับยี่สิบสี่แผ่น อันนี้เป็น
เอามามาจับขึ้น
อ่าเป็นแนวนอนเมื่อกี้เป็นแนวตั้ง อ่าอ่าจับซอยกันครับจับซอยกันเอามาเบิ่งซอยกันมันใหญ่ เออ อ่าเอา
ยังไม่พร้อม
อ่าจุด ติดไปใส่ถือบ่เอาจับซอยกันพยุงซอยกันมาเนี่ย
มันก็ติดง่ายเถอะ
มันแตะบ่ อ่าเอาเอาแล้วบ่เนี่ย ตึงบึ๊บ
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงโอ้จุดได้บ่ได้ใส่บ่ได้ เอาบ่บ่ขึ้นมันหนัก ได้ทูบอ่ะคือมันจะกับโพกแตกไหลคมจนล้มลงโพกมันแตก
เออ
เอาไว้แล้ว
ครับ
มันก็ตัวที่
เอา
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ฝั่งที่สี่ครับ ชมแบบต่อเนื่องกันเลยครับ อ่าบังที่สี่ อ่า โกงไงบ่เนี่ย อ่า เอา จัดแจงแต่งใส่ ใส่มันแน่น อ่า เกียร์ใส่
ใส่น้ำมันอยู่บ่ละยาวนั่นน่ะ
อ่ะยังไงครับ โอ้ยใส่มันก็สิเนียนจังซั่นน่ะ อืม โอ้ เนียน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 
เอา เรื่องเนี้ยไปนั่นออกไปเอานี่ไปจุดไปอีกเลย
ใส่มันเนียนโพดบ่ เอาคือบ่ปะเนี่ย อ้าว ก็คือกระป้อยครับบางทีสี่ อ่าหมุนนิดนึงอ่าไปแล้ว อ่าวันนี้พุ่งเลยบัดนี้ เอา
เดี๋ยวไม่เกี่ยเดี๋ยวไม่เกี่ยอีก
ไปครับใส่อย่างน้อยนิดนึง
จับกันจับกันคุณตีกัน มันมาจูบไปครับมันนั่น หนักใส่ บ่คือใส่บ่นู่นนี่ใส่เทียนหนัก
ครับ สี่คือกันอ่ากำลัง ลุก อ่ะสุดท้ายครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
สิบสอง สุดท้ายสิบสอง
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเอา โอ้ยาวอาดลาดเว้ย ก็จังบักแตงสุก
ราคาเคลียร์
เอา
ลงเปแต่ว่านี่ไหม จับจับปูข้างนั้น เคลียร์ ฟังไว้ผมเดินไม่จูบ
แต่มันก็ได้เคลียร์ว่ามันเป็นหยัง
ใส่มันหนักมัน มันแดง มันไม่ได้ใส่เทียน มันไว้มันไว้มันมันต้องได้จูบ
อ้าวเป็นตะตีกวางทรงปะ โอ้บันดันสีลงแล้วบ่เนี่ยนะบักเร็วเลย บันดันขึ้นนั่นเลย บังอีเขียวอ่ะ อ่า หมุนหมุนบ้างนะหมุนลุยๆบ้างนะ
หมุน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 
เออ <laughs> กวางสว่างเอาขึ้นแท้ๆแล้วหมุนเอามันสิเออขึ้นไปแล้วบัดเนี่ยบ่เหลือ อ้าวไปแล้วเอาตีเร่งๆให้มันได้ฮาวๆ โอ้เอา นักใส่ดิ บ้านนาลงแล้วบ้านนาลงแล้ว เอา
เห็นว่าอันน้อยนั่นโคกว่าแตกจนประคมลงแล้ว ลงก็เสียผู้ใดไปเอาก็ไปเอาเลยนะ
ครับอ่ะ
จะฆ่าของมือนี่มันเกือบแตก อันนี้จ้องไว้ย่าน
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับปีหน้าฟ้าไหมครับมื้อนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ